ฮัลโหลแม่เหรอคะ แม่เป็นไงบ้าง แม่เหนื่อยหรือเปล่า จ้าหนูคิดถึงแม่
องค์ประกอบของภาพยนตร์โดยรวมอ่ะคือว่าโดยรวมขององค์ประกอบคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะโอเคแล้วก็ อารมณ์นักแสดงเรื่องนี้น่าจะทำให้คนดูมีอารมณ์ร่วมได้มาก
คือนอกจากเบื้องหลัง ที่มีทีมงานที่ดีแล้วนะฮะเรื่องนี้เราได้ทีมงานที่ดีมาก เรายังมีนักแสดงที่ทำงานออกมาได้ดี ตามที่บทเราควรตามที่ควรจะเป็นนะฮะคือทุกคนสามารถสะท้อนไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบ หรือว่าเป็นตัวบทนำที่จะสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ยแต่ทุกคนสามารถถ่ายทอดบทของตัวเองได้ออกมาอย่างสมบทบาทมาก
แสดงหน้ามา มาร์ค
เป็นไงบ้างลูก ไปอยู่กรุงเทพตั้งนาน
มาร์ค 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 มาร์ค
อ้าวหน่อย เป็นไงบ้างลูก
หนูสบายดีจ้ะแม่
อืมหนูดูสวยขึ้นนะลูก
หนูก็สวยเหมือนแม่ละค่ะ
Action!
ป่าค่ะ หนูท้อง
แล้วตอนถ่ายทำอ่ะตอนถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ตอนถ่ายทำนี่รู้สึก
รู้สึกไงบ้าง
ก็เหนื่อยครับเราถ่ายแต่เช้ายันมืดข้ามไปอีกวันหนึ่งก็มี
เออ
แล้วก็
ถ่ายกันโต้รุ่งเลย
แบบ ขนาดตอนนั้นยังหนังแค่ถ่ายหนังนักแสดงอยู่ตรงหน้ากล้องเนี่ยอยู่ในกองเนี่ยนักแสดงยังทำให้พวกเราในกองอิน
ขนลุกและน้ำตาคลอ
ถ่ายไปแล้วเราก็ร้องไห้ไปได้อะก็แบบ
คือ ไม่คิดว่าคือนี่คือสิ่งที่ดีครับเพราะว่าการที่แบบผู้กำกับเราให้ direction กับนักแสดงไปเนี่ยครับนักแสดงเขาทำการบ้านมาก่อนเขาศึกษาว่าเขาควรจะทำอะไรแล้วพอเรายิ่งบิวขึ้นมากขึ้นมันจะทำให้แบบเขาเล่นออกมาตามที่เรา วางไว้อะแล้วมันจะทำให้ เกิดความรู้สึกร่วมลงไปครับอย่างที่นิกบอก
นักแสดง มีนะนักแสดงคือทำให้ตัวละครที่เราเขียนนะมันมีจริงๆคือแบบมันมีชีวิตขึ้นมาเลยอ่ะเลยแบบ มันพูดไม่ออก
แล้วถามตรงๆเรามีคุณสมบัติอะไรในการเป็นแม่คนน่ะฮะ แหม มันไม่น่าปล่อยท้องได้อย่างนี้เลยนะ
รู้สึก ตั้งแต่ทำหนังมาแล้วแต่เรื่องนี้เราจะภูมิใจ
ภูมิใจ
ที่สุดเลยที่แบบ
เพราะว่าเป็นหนังที่มีขนาดยาวด้วย
พอใจด้วย
คิดว่าคนดูเท่าที่ฉายมาก็ยังไม่มีใครเบื่อนะเป็นขนาดยาวน่าจะสะกดคนดูได้
จะสะกดทีนี้เราจะสะกดผู้ชมบนอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องลองดูต่อไป
ต้องลองดู
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับทวิคราไว้กับผู้ชมบนอินเทอร์เน็ตอยู่ครับตอนนี้
เป็นภาพยนตร์ที่พวกเราตั้งใจกันทำนะครับ ทั้งทุกคนทีมงานทุกคนครับตั้งใจกันทำทุกคนเหนื่อยเท่ากันหมด ไม่ใช่ผมเหนื่อยทั้งสองคนคือทุกคนเหนื่อยเท่ากันหมดก็คืออยากให้คนทุกคนไปดูให้กำลังใจไปคอมเมนต์ ไปให้คำวิจารณ์อะไรได้นะฮะถ้าเกิดหนังไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็บางที คือถามว่าหนังเนี่ยมันมีข้อสมบูรณ์ทั้งหมดไหมมันอาจจะไม่หรอกครับคือทุกอย่างมันไม่ 100% อยู่แล้วไม่มีอะไรที่ perfect คือ เราเวลาเราดูหนังเรื่องนี้ก็คือว่า ไม่อยากจะให้คาดหวังจนเกินไปถึงแม้ว่า feedback มันจะออกมาดีหรือยังไงก็ตามแต่ว่า อยากจะให้ดูเหมือนกับว่ามันเป็นหนังเรื่องนึงอ่ะ ค่อยๆตามหนังมันไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเดาไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปอะไรกับมันแต่ปล่อยให้หนังพาอารมณ์ของคุณไปเชื่อว่าพอจบปั๊บคุณจะรู้เลยว่าทวิคราคืออะไรและทำไมถึงเป็นชื่อนี้